มีฟาร์มสวัสดีครับ พ้อกันเช่นเคยครับนะ เอ้า โอ้ พี่ ออกมาเบิ่งงัวครับนะ ยามเที่ยง ซึ่งเป็นเที่ยงที่ครึ้มๆ ครับ แต่ว่าบรรยากาศนี่จะอบอ้าวนะครับนะ ฮ้อนครับนะ ครึ้ม บ่มีแดดแต่ว่าอบอ้าวนะครับ ฮ้อน มาเห็นก่อนค่ำนอน แล้วก็พุ้นครับนะ 13 ก็นอนนำคือกันครับนะ เอาหญ้ามาให้ครับนะ เอาหญ้ามาส่งเพิ่น มื้อนี้มีหญ้าครับนะ พอดีขังแม่อึ่งเผา โอ้ แม่บุญโฮมไว้ โอ้ ลุกขึ้นได้บ่ เจ็บขาบ่ ลุกขึ้นได้บ่ ลุกเบิ่ง อึบ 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 บ่กินหญ้าครับนี่ เอาหญ้าให้คือบ่กิน เป็นจั่งใด อากาศเปลี่ยนครับ น่าจะมีปัญหาครับนะ เจ็บไข้ป่วยบ่ จึงคัน นี่ครับ คันขาครับนะ เจ็บขาหรือเปล่า จมูกเพิ่นแห้งนำครับเนาะ น่าสิเป็นไข้หรือเปล่า หญ้าให้ก็บ่กิน เอามาแล้ว เซาแห้งนี่แหละ ให้เบิ่ง หญ้าบ่นี่ บ่กินครับนะ มื้อเช้าก็บ่เห็นกินนมครับนะ กินนมบ่มีนมคือจั่งใด บ่กินครับเนี่ย ย่างแล้ว แต่ว่าตอนถอนให้กินมื้อเช้าก็กินอยู่ครับนะ หรือว่าหญ้านี่เพิ่นบ่กิน กัดบ่ บ่กินครับนะ สิไปกินนมมั้งครับนะ น่าจะไปกินนม กล้วยเมื่อวานให้ก็บ่กินครับนะ อาการเจ็บขาบ่ นั่น คันขาครับนะ ช่วงนี้ไข้ขาแข็งปากเท้าเปื่อยครับนะ หน้าร้อนนะ เจ็บลิ้นครับนะ อากาศเปลี่ยนโดน ตอนเช้าก็โดนไอฝนนะครับเนาะ ส่วนทวีทรัพย์ก็เริ่มจะขยับการเป็นสัดขึ้นมาอีกครับนะ น้ำแดงเฝ้ามาสองมื้อครับนะ แต่ว่าทันได้เป็นแฮงครับนะ กินบ่นี่ เอ้า บ่กินครับนะ เราเป็นหญ้าธรรมชาติเบิ่งครับนะ หญ้านี่อาจจะกินครับ กินบ่หญ้านี่ แม่นครับ กินเองบ่ บ่กินเสยครับ กินหญ้าธรรมชาติครับ หญ้าบักอย่างดีบ่กินครับนี่ มาให้บักถุงบักใหญ่ครับ กินบ่ ยำเบิ่ง ยำเบิ่ง เอา บ่กิน เป็นซั่นไปครับนะ บ่แซ่บบ่ ตัวของแซ่บครับนี่ หญ้าหวานอย่างดี หญ้า บ่กินจั่งใดเอา มากินของธรรมชาติ หรือว่าจะกินครีมใส่ถุงยามมาอาจจะมีกลิ่นครับ กลิ่นอบครับนะ เพราะว่าเป็นอัน ไปลอกตรงเป็นหน่อมาครับ ในลำต้นครับ หญ้าเนเปียครับ ลอกตะหน่ออ่อนมาให้เพิ่นครับนี่ เพิ่นก็เลยคือสิบ่ครับนะ นี่ครับ ตัวผู้มาเฝ้าแล้ว สำหรับต้องถอนหญ้าให้กินใหม่แล้วครับนี่ แต่ว่าหญ้ามานำ อยากกินหญ้า ให้ตัวนี้กินก็ได้ครับนะ ให้ 13 13 นี่บ่เหลือครับนะ นะ นั่งคุยกันจักคราวกัน เอ้า กินบ่เนี่ย 13 เฮากินบ่ บ่เหลือครับ กินดีพร้อม นานนาน ที่มาแย่งนอนกินเลยเนี่ย อันติล่ะ แพง แย่งหลานกิน เข้าใกล้บ่ได้ครับ ผสมแล้วจักติดบ่ติดครับนะ มา มา เดี๋ยว ไกลๆ ครับ ให้เพิ่นสังเกตเห็นครับนะ กินบ่เนี่ย ก่อนค่ำสิมากินนำบ่ กะอยู่บริเวณนาผู้ใดเนาะ เนาะ แถวนี้นาถ้าพ่อเมื่อยไหมครับนะ นี่ เมื่อย นี่ละ ประมาณนี้ละครับนะ แถวทำเลทุ่งครับนะ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับนะ เนี่ยประมาณ ถ้าประเทศไทยก็อยู่ราวๆ เมืองกาญจน์ครับ กัมพูชา กัมพูชาหรือพม่าเว้ย จำผิดอีกละ พม่าหรือเปล่า เมืองกาญครับนะ ก็มาคอกเดียวครับนะ มาจริงๆ ก็มานำฝูงแหละ แต่เพิ่นมาแยกออกครับนะ เช้านี้มานำคอกพ่อทรายครับนะ เพิ่นมาแยกออกอยู่บริเวณนี้ เพิ่นเคยอยู่ประจำครับนะ เคยอยู่ประจำ กินดีครับนี่ เห็นบ่ กินเข้าไป กินเยอะๆ กินเยอะๆ ให้โตเร็ว บ่เลือกหญ้าครับนี่ สายพันธุ์นี่ครับ ไทบ้านเฮานี่ กินง่ายอยู่ง่ายครับนะ ใหญ่ดีครับนะ หญ้าจั่งใดก็เลี้ยงได้ครับเนาะ ที่จั่งไทบ้านเพิ่นว่าบ่มีลึงเนี่ย บ่มีลึงครับ บ่มีท้อง หน้าท้อง บ่มีสะดือครับนะ สะดือบ่จุนนะ ว่าง่ายๆ สะดือติดท้องเลย เพิ่นว่าบ่มีลึงครับเนาะ กินไป ฉายาเพิ่นก็มาจากมักมีปัญหาเรื่องชื่อเพิ่นเนาะ มีปัญหาเรื่องงัวตัวที่ 13 นะ เฮ็ดให้มีปัญหาเลยชื่อ 13 ให้ลาวเลยนะครับเนาะ แก้เคล็ดไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นกันครับ ตอนนี้ก็ 15 ครับ ขยับข้าม 13 มาแล้วครับนะ ได้เป็นกันเฮามาว่ากันไป กำบักใหญ่หนึ่งก็สิไคแน่ครับ มีหลายกว่านั้นอยู่เนาะ แต่ว่าให้มันกินเทื่อละน้อยก่อนครับนะ มีหลายเพิ่นก็บ่กินหลาย กินน้อยๆ ให้หมดเกลี้ยงก็จ่งให้ใหม่ครับเนาะ ส่วนตัวอื่นก็บ่ให้ครับ หญ้าตอนนี้ถือว่าดีอยู่ครับนะ หลังฝนตกได้ตั้งแต่วันศุกร์นะ อันนี้ก็จะราวๆ วันจันทร์ละมั้งเนี่ยครับนะ จันทร์อังคาร จันทร์เนาะ น่าจะได้ลงคลิปวันจันทร์อยู่เนาะ น่าจะเป็นมื้อนี้ เบิ่งก่อน วันจันทร์ก็เป็นคลิปเป็นวันอังคารครับนะ แต่ถ่ายทำนี่ขนาดอยู่วันจันทร์ครับนะ ประมาณเที่ยงวันนะครับนะ 11 โมงกว่าออกมานะครับนะ ก็จะฮอดนี่ก็เกือบเที่ยงแล้วล่ะ ก็มาเน้นงัวน้อยกินหญ้าแล้วมาเบิ่งอาการครับนะ ว่าฝนฟ้า อากาศปรวนแปร แปรปรวน แปรปรวน แล้วงัวเฮาเป็นจั่งใด เพราะว่าแม่บุญโฮมเฮาก็ได้ขังคอก เฮาเจ็บขา จักเพิ่นไปซนกันมาหรือว่าเป็นนำเพิ่นป่วยครับ เหยียบหนามหรือเปล่าเนาะ อันนั้นกินเอานั่น กินเอานั่น ว่าสิได้มา กินเอา ได้ไหมนะ มีหลาย มีหลาย มีเยอะ มีเยอะ นี่ครับ มีเยอะ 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 มีให้เยอะครับ มีกินเยอะ ไม่ต้องกลัวครับ เอาหางเข้าไว้ครับนะ เอาหางเข้าไว้ อยู่นั่นละ บ่ต้องมาแนม กิน เดี๋ยวหมู่เขามากิน ญาติกิน กินไป อันนี้ก็ออกมา 13 ตัวนะครับนะ ส่วนก้อนคำเฮาเอาตัวนี้ให้ครับนี่ หญ้าธรรมชาติครับ มันบ่มากิน หญ้าตัวนั้นมันอาจจะแข็งครับนะ หญ้าธรรมชาติดีกว่าก้อนคำเฮานี่ มากินอะไรที่มันเป็นธรรมชาติ ออริจินอล กินดีเฉย พู้นนะ แต่หญ้าให้กินที่หญ้าเจ้าของสิกิน แล้วมีแฮงก็บ่กิน เฮ้ย ก้อนคำเอ้ย รู้จักกินนี่ พุ้น เบิ่งพุ้น ผู้บ่าว มาเฝ้า มาเฝ้าเอื้อย เอื้อยก้อนคำครับนี่ ทวีทรัพย์ ถอนกัน หญ้านี่ครับ สภาพหญ้าทางนี้เป็นจั่งซี้ครับ นี่ สภาพหญ้า นี่ครับ เหี่ยวหญ้า พุ้นครับ ทวีทรัพย์ นี่ผู้บ่าวน้อย น้ำแดงเฝ้าสามมื้อแล้ว นี่มื้อที่สามนะครับ มื้อนี้น่าจะเริ่มเป็นสัดเพิ่มขึ้นมาอีกครับเนาะ มื้ออื่นมื้อฮือนี่ก็น่าจะผสมได้ครับนะ บ่ตอนแลงมื้อนี้ก็มื้ออื่นครับนะ น่าจะพร้อมผสมครับ น่าจะยืน เพราะว่าตอนนี้ตัวผู้ก็บ่เห็นเข้ามาหาครับเนาะ กายมาก็ของเฮาแม่กลมก็บ่เห็นว่าสิเข้ามาหาครับเนาะ มากินนี่ นี่คือแก่นขมนะครับนี่ แก่นขม แก่นแดง แก่นขมนี่ครับ กินแล้วเพิ่นถ่ายนะครับนะ เป็นยาระบายของงัวครับนี่ เป็นยาระบายนี่ครับ ใส่ต้มปลากะแซ่บครับ ต้มปลาใส่มดแดงนี่ แต่งัวมากิน หน้านี่ก็มีสิครับเนี่ย กับผักกาดอันนี้ กาดหิน หาดกาดหยัง กินบ่ กิน บ่ค่อยกินครับ มากินได้จั่งซี้ โอ้ เป็นตุ่มครับ คันคอนะครับเนาะ ให้หน่อยเอาปอกเนาะ สูเจ้า อ่ะ กินหมดไป เอาทันหมดครับ <laughs> หลาย เอามาหลาย ผู้บ่าวเฝ้านะ เตรียมพร้อมแล้วครับนะ สำหรับทวีทรัพย์ ส่วนพุ้นไปพุ้นแล้ว แม่แดง ยามแลงก็ไปอยู่พุ้นครับนะ บ่กลับครับบัดนี้ ฝูงกลับบ่กลับ พุ้นไปอยู่ต้นสำสาครับ นี่ครับ เบิ่งผู้บ่าวจักหน่อยครับ มันจบคลิปเฮา นั่นฮ้องเอิ้นแล้วครับนะ ฮ้องเอิ้นลูกชายแล้ว สำหรับน้ำตาล ฮ้องเอิ้นผู้บ่าวแล้วนี่ นี่แล่นไปคราวเดียวครับนี่ เฝ้าฮ้องยามคืนก็ฮ้องโอกโอกอยู่ครับนะ ฮ้องนำแม่ทวีทรัพย์นะ นี่ครับ ทวีทรัพย์เฮา พร้อมไป บวมๆนะครับนะ บวมๆแดงๆพร้อมไป นี่ครับ ลูกได้กินนมบ่ นี่ครับนะ ผู้บ่าว อันนี้ของ มันจะเป็นของแม่แอมครับนะ ตัวนี้ พอๆ กันกับนี่เลย น้ำแดงเลย น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันครับเนาะ มันสูสีกันครับ สั้นๆ กระดอดกระแดด ตัวนี้เป็นสีแดงครับนะ อ่ะ ผู้บ่าวผู้สาวมันอยู่ส่ำนี้แหละครับนะ เดี๋ยวเพิ่นก็แล่นไปแล้ว เอาหาลูกหญ้าให้ก่อนค่ำจักหน่อยครับนะ ก่อนสิกลับไป ไปเบิ่งแม่บุญโฮมกับลูกเพิ่นนะ กับหน้าด่างพร้อมบุญนะ ไปขึ้นไปแล้ว กินเมิดไป ไปเบิ่งซากก่อน เหลือบ่แถวนั้นซาก กินเมิดแล้วบ่ สิมาหาคนนี่กินเมิดไปหญ้านะ ฮะ กินเกลี้ยงไป เกลี้ยงแล้วไป หือ กินเกลี้ยงแล้วไป กินบ่เกลี้ยงบ่ให้อีกเด้ ดื้อมึนเป็นตาหน่ายครับ ดื้อมึนเป็นตาหน่าย บ่ย้านเนี่ย บ่ย้าน หมูสั้นสองลอง ไป ย่าง ไป ไป ย่าง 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 ไปอีก ย่างไปก่อน อย่าไปกินพุ้น ย่างไป อย่าไปกินพุ้น เนื้อตัว ขี้ลายโตครับนะ เอ้า หาหญ้าเพิ่นเรากินจักหน่อยครับ หญ้าในถุงยามเนี่ย เอามานี่ครับนี่ ให้เพิ่นกินจักหน่อยกันนะ เพิ่นกำลังอ้อนวอนครับนะ กำลังแซ่บนะ จากลากันด้วย 13 นะครับ คลิปนี้พอส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับ สวัสดีครับ